พระธาตุและพระบรมสารีริกธาตุกับคนไทย คำว่าพระธาตุมีความเหมือนกับคำว่าธาตุ แต่มีข้อพิเศษออกไปก็คือ เป็นส่วนต่างๆของร่างกายคนที่บรรลุธรรม มีจิตใจบริสุทธิ์หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ซึ่งเหลือจากการถูกเผา บางทีเรียกว่าพระอรหันตธาตุ พระสาวก สาวิกาของพระพุทธเจ้า หมายรวมถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าและอุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นอรหันต์ด้วย คำว่าพระบรมสารีริกธาตุหมายถึงกระดูกของพระพุทธเจ้าประเพณีนิยมในพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ไหนนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร มาจนถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม การเก็บกระดูกอัฐิหรือกระดูกของคนบริสุทธิ์ก็นิยมเรียกว่าพระธาตุบ้าง พระสารีริกธาตุบ้าง พระบรมสารีริกธาตุบ้าง ไว้บูชาสักการะปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วไป เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อความในคัมภีร์กล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ปรินิพพานไปแล้วสี่อย่างคือ หนึ่ง ธาตุเจดีย์คือพระบรมสารีริกธาตุ สอง บริโภคเจดีย์คือสังเวชนียสถานสี่ตำบล สาม ธรรมเจดีย์คือจารึกข้อพระธรรม สี่ อุเทสิกเจดีย์คือพระพุทธรูปธรรมจักรรอยพระพุทธบาท พระแท่นวัชระอาสน์หรือสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรินิพพานแล้ว โทนพราหมณ์ได้แจกจ่ายพระบรมสารีริกธาตุรวมทั้งสิ้นสิบแห่งคือ หนึ่ง กษัตริย์ลิจฉวีทรงสร้างที่เมืองเวสารี สอง กษัตริย์สากยะทรงสร้างที่เมืองกบิลพัส สาม กษัตริย์ถุริยะทรงสร้างที่เมืองอัลลกัปปะ สี่ กษัตริย์โกริยะทรงสร้างที่เมืองรามคาม ห้า มหาพราหมณ์สร้างที่เมือง เวทธิปกะ หก กษัตริย์มันละเมืองปาวาสร้างที่เมืองปาวา เจ็ด พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงสร้างที่เมืองราชคฤห์ แปด มัลละกษัตริย์ทรงสร้างที่เมืองกุสินารา เก้า กษัตริย์เมืองโมริยะทรงสร้างที่เมืองปิปผลิวัน สิบ โทนพราหมณ์สร้างที่เมืองกุสินารา เมื่อกษัตริย์และเจ้าผู้ครองนครได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานในเจดีย์ณเมืองของตนแล้ว พระมหากัสสปะเห็นว่าในอนาคต คนจะไม่เอาใจใส่บูชาสักการะ เป็นเหตุให้พระบรมสารีริกธาตุหายไป ไม่ปรากฏให้คนเห็น และจะทำให้ชาวโลกไม่ได้รับประโยชน์เกื้อกูล พระมหากัสสปะได้ถวายคำแนะนำแด่พระเจ้าอาชาติศัตรูให้ประกอบพิธีธาตุนิทาน คือการฝังพระธาตุ ตำนานบอกว่า ในพศแปด พระมหากัสสปะ ใช้อิทธิฤทธิ์อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากเมืองต่างๆ ยกเว้นจากเมืองรามคามมายังเมืองกรุงราชคฤห์ โดยที่กษัตริย์เจ้าครองนครไม่ทราบ พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงมีพระบัญชาให้ขุดหลุมลึก แปดสิบ ศอก ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงราชคฤห์ เอาแผ่นโลหะปูข้างล่าง สร้างเรือนขนาดเล็กด้วยทองแดง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในกล่องไม้จันเหลืองซ้อนกันแปดชั้น แล้วบรรจุลงในสถูปไม้จันเหลืองซ้อนกันแปดชั้น แล้วบรรจุลงในกล่องงาแปดชั้น บรรจุซ้อนลงในสถูปงาแปดชั้น บรรจุลงในกล่องแก้วแปดชั้น บรรจุซ้อนลงในสถูปแก้วแปดชั้น บรรจุลงในกล่องทองคำแปดชั้น บรรจุซ้อนลงในสถูปทองคำแปดชั้น บรรจุลงในกล่องเงินแปดชั้น บรรจุซ้อนลงในสถูปเงินแปดชั้น บรรจุลงในกล่องแก้วมณีแปดชั้น บรรจุซ้อนลงในสถูปแก้วมณีแปดชั้น บรรจุลงในกล่องแก้วแดงแปดชั้น บรรจุซ้อนลงในสถูปแก้วแดงแปดชั้น บรรจุลงในกล่องแก้วลายแปดชั้น บรรจุซ้อนลงในสถูปแก้วลายแปดชั้น บรรจุลงในกล่องแก้วผลึกแปดชั้น บรรจุซ้อนลงในสถูปแก้วผลึกแปดชั้น สถูปแก้วผลึกนี้จะเป็นสถูปชั้นนอก มีการจารึกข้อความไว้ว่า ในข้างหน้าโน้นเมื่อใดปิยธาตุกุมารได้เสวยราช เป็นพระเจ้าอโศกธรรมราชา เมื่อนั้นพระองค์จะกระทำพระบรมธาตุเหล่านี้ให้แพร่หลาย